ข้อความแชร์บนโลกออนไลน์ เตือนระวังภัยใกล้ตัว พฤติกรรมนอนตะแคงเล่นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตในที่มืดเป็นเวลานาน เสี่ยงโรคตาขี้เกียจ ทีมข่าวได้สอบถามไปยังจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้รับคำตอบว่า แท้จริงแล้วโรคตาขี้เกียจเกิดได้เฉพาะในเด็กเท่านั้น สาเหตุมาจากพัฒนาการด้านการรับรู้จอประสาทตา ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยการกระตุ้นประสาทตา
ตาขี้เกียจคือภาวะที่การมองเห็นของตาข้างหนึ่งหรือสองข้างลดลงจากการที่มีการพัฒนาการมองเห็นในช่วงขวบปีแรกมีความผิดปกตินะคะ ก็ ทำให้ พอตาข้างนั้นมองเห็นน้อยลงเนี่ยเกิดการกระตุ้นสมองลดน้อยลงจะเกิดในตั้งแต่วัยเด็กนะคะซึ่ง หากไม่ได้รับการรักษาในช่วงสิบขวบปีแรกนะคะก็จะทำให้เกิดการ ตามมัวลงอย่างถาวรได้แต่ในผู้ใหญ่ที่การมองเห็นพัฒนาสมบูรณ์แล้วนะคะก็ไม่ได้ไม่ทำให้เกิดโรคตาขี้เกียจ
จักษุแพทย์ระบุว่าการจ้องมองโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน โดยเฉพาะในที่แสงน้อย ทำให้เกิดอาการ computer vision syndrome สายตาพร่ามัว มองไกลไม่ชัด ตาแห้งและแสบตา
เวลาที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้นานๆเนี่ยก็จะ จ้องเพ่งไม่กระพริบตานะคะทำให้เกิดตาแห้งแล้วอาจจะมีตามัวตามมาได้นะคะ นอกจากนี้ก็เวลาที่เรา ดูตัวอักษรจากอุปกรณ์สื่อสารพวกนี้ค่ะเราจะต้องเพ่งมากกว่าปกตินะคะจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตาเมื่อยล้าตาตามมาได้นะคะโรคตาแห้งนะคะก็จะมีอาการแสบตาน้ำตาไหลนะคะอาจจะมีตามัวจากตาแห้งได้นะคะตรงนี้ก็ควรจะหยอดเป็นน้ำตาเทียม
แม้ว่าการเล่นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตในที่มืดเป็นเวลานานจะเป็นที่แน่ชัดแล้วค่ะว่าจะไม่ทำให้เกิดโรคตาขี้เกียจ แต่การจ้องจอเป็นเวลานานแบบที่ดิฉันกำลังทำอยู่ ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาได้เช่นกันค่ะ ซึ่งหากไม่ปรับพฤติกรรมจะส่งผลให้เกิดอาการแบบเรื้อรัง และรุนแรงถึงขั้นปวดศีรษะทุกครั้งที่ใช้สายตาจ้องมอง สำหรับคนที่มีความจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานานก็มีวิธีพักสายตาง่ายๆกับ Rule of twenty คือทุกๆ ยี่สิบ นาที ให้พักสายตาประมาณ ยี่สิบ วินาที โดยมองออกไปไกลประมาณ ยี่สิบ เมตร แม้อุปกรณ์ไฮเทคอย่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตจะเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิต แต่หากเรารู้จักใช้อย่างพอดี จะช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเราในระยะยาวได้ ฉัตรชัยช้างกระทัดถ่ายภาพ ออนอุสาพรหมออส ข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน